วัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นบ้านหนึ่งหลังนะคะบนพื้นที่ 50 ตารางวาค่ะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะคะทุกท่าน ด้านข้างเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นบ้านปูนนะคะ ชั้นเดียวค่ะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 600,000 บาทนะคะ ราคานี้พร้อมโอนเลยนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการให้สวยงามและน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถรีโนเวทกันได้เลยนะคะทุกท่าน เจ้าของขายตามสภาพนะคะ ไม่ได้รีโนเวทให้นะคะ ราคา 600,000 บาทนะคะ ทุกท่านบ้านพร้อมที่ดิน พิกัดอยู่ที่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ทุกท่านไม่เปี่ยวนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ไม่แออัดนะคะ ผู้คนไม่จอแจนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ารับชมพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอดูบ้านสามารถวิดีโอคอลได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ หรือแอดไลน์ไปที่เบอร์โทรนั้นก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ